เมาท์เทนบีครั้งครับสัตหีบชลบุรีครับจากเหตุการณ์ที่เพลิงไหม้นะครับที่ผับแห่งนี้ซึ่งมันมีข้อกฎหมายที่ทำผิดกฎหมายหลายข้อจริงๆและเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นโศกนาฏกรรมนะครับมีผู้เสียชีวิตครับในเหตุการณ์ก็ดีครับและหลังจากเกิดเหตุการณ์ไปแล้วเนี่ยเสียชีวิตตามมาก็ดีรวมทั้งหมด 23 ศพด้วยกันวันนี้ครับญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตครับเขาเดินทางกลับไปที่นั่นนะครับเอาดอกไม้ไปวาง แล้วก็ไปร่วมกันไว้อาลัยอีกครั้งหนึ่งนี่ครบ1เดือนแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าทั้งหมดยังไม่ได้รับความเป็นธรรมยังไม่ได้รับการเยียวยาเท่าที่ควรจะเป็นนั่นคือข้อที่1ข้อที่2คือณถึงขณะนี้แล้วครับตำรวจในท้องที่ยังสรุปไม่ได้นะครับว่าสาเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้คืออะไร สังคมเลยตั้งคำถามว่า ทำไมนานจังเลยอ่ะนะครับเห็นใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตบ้างนะครับว่าตอนนี้นะเขาก็ทุกข์ใจก็ทุกข์แล้วนะครับสูญเสียคนที่เป็นที่รักไม่พอ ในทางคดีในการเยียวยาอะไรต่างๆทำไมมันช่างมืดมนขนาดนี้ นี่คือตามภาพครับแล้วเราจะเห็นนะครับวันนี้มีทนายรณรงค์แก้วเพชรด้วยฮะช่วงหลังก็ทำงานเพื่อประชาชนค่อนข้างเยอะนะครับเราเห็นภาพทนายรณรงค์ได้ออกจอบ่อยนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมครับ ครอบครัวกว่า10ครอบครัวเดินทางมาที่ผับ
เจ้าหน้าที่ของรัฐ แล้วก็อำเภอสัตหีบ
Mountain Bee อีกครั้งหนึ่ง
นะครับ
แล้วก็วางช่อดอกไม้วางดอกไม้นะครับแสดงความอาลัยกับการจากไปครับของสมาชิกของคนในครอบครัวสมาชิกอันเป็นที่รักครับ1เดือนแล้วนะครับทุกคนที่เสียชีวิตจากไปอย่างไม่มีวันกลับ
พวกเราพวกนี้ไม่มีสิทธิ์ล้มละลาย
วันนี้นะนอกจากเอาดอกไม้มาวางแล้วนะครับทุกคนบางคนเนี่ยอาจจะเอารูปของผู้เสียชีวิตมาด้วยนะครับ
โรงพักอำเภอหลวงเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
แล้วก็ร่วมกันยืนสงบนิ่งนะครับ
แล้วก็อำเภอสัตหีบ นะครับ พวกเราพวกนี้ไม่มีสิทธิ์ล้มละลาย
แต่มันก็ยังคงมีเสียงสะอึกสะอื้นเป็นระยะครับ ดูแล้วเนี่ยโศกเศร้าจริงๆวันนี้เรือตรีภูรีนีน้อยครับหนึ่งในคุณพ่อของผู้เสียชีวิตนะครับเป็นตัวแทนของทุกคนที่มาวันนี้ครับแล้วก็พูดความในใจว่าเหตุการณ์ครั้งเนี้ย เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงจะถูกลืมเหมือนกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วครั้งหนึ่งเมื่อในอดีตที่ผ่านมาก็คือไฟไหม้ซันติก้าผับนะซึ่งตอนนี้นะครับเรือตรีภูรีเนี่ยท่านก็บอกเรานะครับบอกว่าทุกครอบครัวยังไม่ได้รับการเยียวยาช่วยเหลืออย่างเป็นธรรมและอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยอยากเรียกร้องนะครับให้ครอบครัวทุกครอบครัวที่เป็นผู้สูญเสียและผู้บาดเจ็บนั้นรวมตัวกันแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของ Mountain Bee นะครับและความผิดอื่นๆเพื่อต่อสู้ทางกฎหมายเพื่อให้ทางศาลท่านมอบความเป็นธรรมให้กับผู้สูญเสียลองฟังกันดูครับ
50,000 บาทต่อศพเนี่ยผมบอกตรงๆไม่มีค่าสำหรับพวกเราหรือแม้ตั้ง5 ล้าน 10 ล้านก็ไม่มีค่าสำหรับพวกเราหรอก แต่เราต้องการความยุติธรรมของเจ้าหน้าที่รัฐ ที่นะครับที่คือได้ปล่อยปละละเลย ให้ลูกหลานเราได้เป็นอย่างนี้ นะครับผมขอทุกๆคนนะฮะ กลับไปคิด แล้วก็ ไปตรึกตรองนะครับ อย่าคิดว่า มันไม่จำเป็นหรือมันธุระไม่ใช่ผมบอกว่ามันไม่ใช่นะครับชีวิตลูกเรา
เห็นไหมครับนะชีวิตคนทั้งคนนะครับครอบครัวของผู้สูญเสียเนี่ยเงินไม่สามารถปลุกคนเหล่านั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้เขาสูญเสียนะครับสูญเสียคนที่เป็นที่รักของเขาไปส่วนน้องผู้หญิงคนนี้ครับคือน้องรัสสิกานะครับผู้บาดเจ็บและเป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ในครั้งนี้ด้วยนะครับก็มีบาดแผลที่ถูกไฟคลอกเห็นไหมครับที่แขนเนี่ยทั้งสองข้างเลยยังพันผ้าไว้อยู่เลยครับนะฮะก็อาจจะแผลเริ่มดีขึ้นแล้วนะแต่ว่าการติดเชื้อแล้วก็ยังมีคนที่โดนไฟคลอกอีกไหมครับเขาถอดเสื้อให้ดูวันนี้คุณรัสสิกาบอกเรานะครับบอกว่าภาพเหตุการณ์ในวันนั้นนั้นยังติดตาตรึง เขาเรียกว่าอะไรเป็นความทรงจำที่เลวร้ายของเธอเลยนะครับทุกวันนี้เธอยังบอกยังต้องทำกายภาพบำบัดและเธอเล่าให้ฟังนาทีที่เธอรอดตายอย่างปาฏิหาริย์จริงๆนี่คือเหตุการณ์วันนั้นครับประมาณ 01:25 น.นะครับเธอบอกเราว่าพอรู้แล้วฮะมันมีกลุ่มควันไฟนะดำๆแล้วก็มีควันแล้วก็มีเปลวไฟแล้วร้อนมาแบบนี้เธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยรู้อย่างเดียวคือต้องหนีตายถ้าอยู่ในนั้นไม่รอดแน่นอนเพราะว่า มันเยอะแล้วนะไฟไหม้มันลามทุ่งไปแล้วเนี่ยพยายามวิ่งออกไปที่ประตูด้านหน้าอย่างเดียวครับวันนี้เธอยืนยันนะครับบอกว่าเธอมองไปแล้วครับมองไม่เห็นทางหนีไฟอันอื่นเลยครับนอกจากประตูทางเข้าเท่านั้นเพราะฉะนั้นทางรอดตายอย่างเดียวก็คือตอนนั้นเธอมีโทรศัพท์มือถือไงนะเป็นตัวช่วยเอามือถือเนี่ยทุบกระจกและหนีตายออกมาได้ปัจจุบันผลกระทบนะครับเธอเป็นผู้บาดเจ็บด้วยนะยังต้องทำกายภาพบำบัดเงินก็ต้องใช้ตกงานก็ตกงานขาดรายได้และที่สำคัญคือณถึงขณะนี้ได้รับเงินเยียวยาจากเจ้าของผับ 60,000 บาทเท่านั้นเองครับลองฟังกันดูฮะ
โทรศัพท์ค่ะหนูกำโทรศัพท์ไว้แล้วก็ทุบค่ะแล้วหนูก็วิ่งออกแล้วพอมันวิ่งหนูก็เลยกระโดดออกมา กระโดดออกมาอยู่ประมาณตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็มีพี่สองคนอยู่หนูก็เลยเรียกเขาว่าช่วยหน่อยเพราะว่าเข่าหนูล้ม โดนเหยียบเข่าบวมแบบลุกไม่ได้พอหนูลุกขึ้นได้หนูก็แบบ กำโทรศัพท์แล้วก็วิ่งพยายามออกให้ตัวเองอะหนีจากตรงนี้ให้ไวที่สุดให้ไปอยู่ตรงหน้าถนนไปยืนรอรถก็แบบโทรหาพวกพี่ให้เขามาดูเราอย่างเงี้ยค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับก็ร้องขอนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแทนในนักกฎหมายของทุกคนนะครับนะออกมาให้เจ้าของผับนั้นช่วยออกมารับผิดชอบอย่างเป็นธรรมนะไม่ใช่ว่าจ่ายเงินแค่หลักหมื่น 5,000 60,000 บาทเนี่ยแล้วก็หายเงียบไปแบบนี้แล้วก็ร้องขอครับให้คดีนี้ครับเปลี่ยนให้กองปราบเนี่ยเข้ามาทำคดีนี้ครับเนื่องจากว่าทนายรณรงค์เขามองว่า1เดือนผ่านไปแล้วเนี่ยตำรวจในท้องที่ที่สัตหีบเนี่ยยังสรุปสาเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ไม่ได้ครับ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8